ส่วนชาวสวนยางสังขละบุรีเรียกร้องเจ้าหน้าที่รัฐนะครับให้เร่งจับกุมกองทัพมดลักลอบขนยางพาราจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาขายในไทยครับเป็นต้นเหตุราคายางในพื้นที่ที่ราคาตกในช่วงนี้เช่นเดียวกับระนองนะครับจากกำลังคุมเข้มหลังพบผู้กระทำความผิดใช้พื้นที่ชายแดนขนยางพาราเข้าไทยปีละไม่ต่ำกว่า100 ตัน เจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงลาดตระเวนไปตามแม่น้ำกระบุรีเขตแดนทางธรรมชาติกั้นระหว่างจังหวัดระนองกับฝั่งประเทศเมียนมาพร้อมทั้งจัดกำลังวางในพื้นที่เป้าหมายครับที่ได้รับเบาะแสว่าเป็นจุดที่กระบวนการลักลอบนำยางพาราจากประเทศเมียนมาเข้ามาในฝั่งประเทศไทย ระยะหลังมานี้ครับสามารถจับกุมยางพาราลักลอบเข้าไทยได้ไม่น้อยกว่าปีละ100 ตันผู้ก่อเหตุใช้เรือหางยาวบรรทุกยางพาราข้ามแม่น้ำจากฝั่งเมียนมามาขึ้นท่าฝั่งประเทศไทยที่ตำบลปากจันและตำบลน้ำจืดอำเภอกระบุรีแต่ว่าสกัดจับได้เพียงแค่บางส่วนนะครับเพราะว่าพื้นที่ชายแดนของจังหวัดระนองติดกับเมียนมาเนี่ยยาวกว่า100 กิโลเมตร เช่นเดียวกับที่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีสัปดาห์ก่อนนะครับจับตารอบทิศติดตามสถานการณ์เรื่องนี้ครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องตรวจเข้มรถบรรทุกที่เข้ามาขนยางพาราที่จุดรับส่งสินค้าจากเมียนมาเพื่อส่งต่อไปยังมาเลเซียโดยต้องคลุมผ้าใบแล้วก็ร้อยลวดนะครับพร้อมทั้งมีระบบติดตามป้องกันไม่ให้ขนถ่ายหรือนำไปจำหน่ายในประเทศไทยได้ แต่ชาวบ้านในพื้นที่หลายคนยังยืนยันนะครับว่ายังคงมีการลักลอบนำยางพาราจากเมียนมาเข้ามาจำหน่ายตามแหล่งรับซื้อในอำเภอสังขละบุรีและอำเภอทองผาภูมิอยู่บ่อยครั้งโดยมักจะเข้ามาตามตะเข็บชายแดนนะครับใช้รถกระบะยกสูงกั้นคอกหรือว่ารถจักรยานยนต์แบบพ่วงข้างขนเข้ามาผ่านพื้นที่หมู่บ้านพระเจดีย์3องค์บ้านปะไรโหนกบ้านห้วยกบและบ้านต้นยางตำบลหนองลู
ก็เจอครับเจอเพราะว่าผมก็ วิ่งรถวิ่งอะไรก็บางทีสวนไปอย่างไปด่านเจดีเงี้ย เราเจอแน่นอนเข้ามาแต่ทีนี้เราไม่รู้ว่าเขาเข้ามานี่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องมันก็มาลักษณะบางครั้งก็ เป็นเหมือนกับพวกคาราวานรถคอกทุกใส่รถคอกมาทุกที 4-5 ตันอย่างเงี้ย แล้วบางครั้งก็คันสองคันอย่างนี้
ชาวสวนยางพาราในอำเภอสังขละบุรีเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่เร่งปราบปรามอย่างจริงจังนะครับเพราะมองว่านี่เป็นสาเหตุสำคัญทำให้ยางพาราในไทยราคาตกนะครับเนื่องจากยางในฝั่งเมียนมามีราคาถูกกว่าในไทยค่อนข้างมากครับ